เอาละครับเลิกงามยามดีครับในวันนี้
อ๋อ
ได้ทำการ ขึ้นเล้าไก่ใหม่
ยก
<laughs> ยกเสาเอก เสาโทเสาจัตวาของเล้าไก่ของเราครับ นี่ครับด้วยช่างมากฝีมือครับผู้รับเหมาแถวนี้ครับ หัวหน้าช่างแถวครับผู้รับเหมา
บางที บางทีก็หายหอย
<laughs> ผู้รับเหมา ผู้รับเหมา
เราเมา
<laughs>
อ้าว
งานทั่วราชอาณาจักรครับแถวโซนพนมดงรักติดต่อมาได้ครับทีมงานช่างนี้รับ รับงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ นี่ก็เพิ่งพักจากรับงานมา ได้สองวันครับ นี่ก็เพิ่งฟื้นดีครับ ฟื้นมาก็เติมน้ำเย็นๆตลอดเวลาครับ <laughs> พักวันก่อนไปหาปลาครับเอาไปเป็นกับเกลมนะครับ วันนี้ก็เรียกตัวมาช่วยราชการด่วน งานยกเล้าไก่ของเรา นี่ครับช่วยกันครับพี่น้องเรา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ
อาแยกตัวนี้อาแยกตัวเท่าเนี่ย
วางเสา ลงเสาครับ ทำเล้าไก่ครับตรงนี้ จะเลี้ยงไก่นั่นครับ
เลี้ยงไก่พื้นเมือง
ไก่พื้นเมือง
ไม่รู้ว่าให้ไก่เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงไก่หรอกตอนนี้
<laughs> น่าจะให้ไก่เลี้ยงครับ นี่ครับทีมงานช่างของเราครับเป็นทุกอย่างจริงๆครับหาปลาหาอะไรก็เก่งครับ ช่างก็รับเหมาได้ทั่วราชอาณาจักรสร้างได้ทุกอย่างครับ
จริงเหรอ
ยังคุยลดลงเลยแต่มายังคุยลดลง
อยากรู้
ทีมงาน
แก
นี่ก็แผนกเติมน้ำมันครับน้ำดื่มเย็นๆสนับสนุนเราตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะงานนอกงานในงานหาปลางานก่อสร้างน้ำดื่มเย็นๆเข้าเราตลอดครับ
เตรียมฟัง
นี่
กาวไปจับกัดเสา
หือ
กัดเสา กัดទៅស្នំយកទេវរៀមចាប់កាត់អូ
นี่ครับเล้าไก่ของเราก็อยู่หลังบ้านเราเองนี่แหละครับ
มาตู้รกแต่ ตัวยานังเจียนเลย
ตอนนี้มีแม่พันธุ์นอนอยู่ใต้เสื่อตรงรั้วตรงนั้นครับ ยังไม่มีที่พักเลยต้องสร้างให้ไก่สักหน่อยหนึ่งครับ เลี้ยงไก่บ้านเราเนี่ยครับไว้ กินไข่กินเนื้อ กินไก่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการใช้รี รีมิก อุปกรณ์ของเราครับ ที่รื้อจากเล้าเก่าตรงนั้นครับบริเวณที่ คุณสรยุทธ์เขาจะยกร้านครับ รื้อมาแล้วก็จะมายกตรงนี้ใหม่ โดยทำการรีมิกอุปกรณ์รีไซเคิล บางชิ้นบางอันก็เอามาใช้ใหม่ได้ครับเราก็ใช้อุปกรณ์เก่าๆนี่นะครับ เสา สี่ห้าต้นหกต้นอาจจะไม่เท่ากันเราก็ใช้วิธีดัดแปลงครับ วัดขนาดแล้วก็ตัดเอาครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกอยู่ประมาณสักสี่โมงครึ่งครับ อ่าช่วยกันมาเริ่มดำเนินดำเนินการ ลงมือฮะ ให้ดูช่างองค์ครับ นี่คือเสาไม่เท่ากันครับแต่เราวัดขนาดแล้วก็ทำการตัด
ตัดไปดิ นี่ให้
อันนี้ผู้ผู้หมวดของเราครับ
คิดว่าได้ บาจอบ
mark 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 ที่ต้นเสาครับ แล้วก็หัวหน้าช่างแถวครับ ตัด นี่ครับ ตัดเสาออก ต้องใช้ไฟเบอร์ในการตัด ตัดเหล็ก แกนเสาออกครับ ได้บรรยากาศครับยามเย็นครับ
เรียบร้อย
นี่เราก็จะได้เสาขนาดใหม่ครับ คือความยาวก็จะได้พอดีกับต้นเสาต้นอื่นครับ ตอนแรกเราใช้วิธีการขุดหลุมให้ลึกครับแต่ขุดไปขุดมาดินมันแข็งครับ ขุดไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนวิธีครับ เปลี่ยนวิธีมาเป็น ตัดต้นเสาแทนครับ
นู่นนู่นเนาะ
นี่นะครับ เย็นๆเนี่ยให้ดูบรรยากาศครับวันนี้เริ่มแรกครับวันวันแรกในการเริ่มต้นลงเสาครับ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับว่ารูปร่างหน้าตาของเล้าไก่จะออกมาเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวให้ดู ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ในคลิปต่อๆไปวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้ไปก่อนครับขอบคุณน้ำดื่มเย็นๆนะครับ